สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ ดี ไอ วาย by โชคนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาดูวิธีใช้ประโยชน์จากมอเตอร์เก่านะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์จากเครื่องดูดฝุ่นติดรถนะครับ ซึ่ง เป็นเครื่องดูดฝุ่นราคาถูกนะครับ ดูดฝุ่นแล้ว ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยวันนี้มาดัดแปลงเป็นเครื่องเจียร์สายอ่อนนะครับ เดี๋ยว ลองไปดูนะครับว่า มอเตอร์เก่าจากเครื่องดูดฝุ่น เรามาทำเป็นเครื่องเจียร์สายอ่อนนี่จะมีลักษณะแบบไหนครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ ครับนี่ก็จะเป็นเครื่อง ดูดฝุ่นติดรถนะครับ ซึ่งผมก็จะมีอยู่ด้วยกันสองเครื่องด้วยกันนะครับ อันนี้ยังเครื่องยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่อีกเครื่องหนึ่งนี่ ตัว body พังแล้วนะครับ ก็จะแกะเอามอเตอร์นะครับ ซึ่งมอเตอร์ที่เรานำมาใช้นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ที่แกะออกมา ที่แกะออกมาจากเครื่อง ดูดฝุ่นติดรถนะครับ สำหรับด้ามก็จะเป็นด้ามของแปรงทาสีนะครับเพื่อนๆทุกคนอาจจะยังเห็นร่องรอยของ สีที่ยังติดอยู่นะครับ ร่องรอยของสีที่ยังติดอยู่ นะครับ อันนี้ก็ถอดเหล็กถอดเหล็กของตัวลูกกลิ้งออกนะครับ ก็เหลือเฉพาะด้ามพลาสติกนะครับ ซึ่งเป็นเป็นด้ามยางที่ มีความเหนียวค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับสวิตช์ตัวนี้ก็จะมาจาก สำหรับสวิตช์ตัวนี้ก็จะมาจากสวิตช์ของเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองนะครับ ก็จะแกะออกมาจากตัวนี้ นะครับ เพื่อนๆเห็น นะครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ก็จะแกะมาก็จะมีชุดของสวิตช์กับ มอเตอร์นะครับสำหรับหม้อแปลงหม้อแปลงเป็นหม้อแปลงเก่าที่มีอยู่แล้วที่บ้านนะครับ สำหรับนี้ก็จะเป็นหม้อแปลง สิบสองโวลต์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ โอเคครับก็ จริงๆตรงนี้ในส่วนของขนาดด้ามแปรงอาจจะเล็กนิดนึง เราอาจจะใช้ ไฟแช็กลนนะครับ แล้วก็ ยัดมอเตอร์เข้าไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการความสวยงามความสวยงามนะครับ อาจจะยัดเข้าไปให้ลึกกว่านี้นะครับ แต่อันนี้เพื่อที่การ maintenance ง่ายๆนะครับ ผมก็จะ อัดมอเตอร์เข้าไปหรือยัดมอเตอร์เข้าไปในใน ระยะที่อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของมอเตอร์นะครับนะไม่ไม่เข้าไปลึกเท่าไหร่นะครับ สำหรับตรงหัวมอเตอร์นี้ นะครับ ก็ ผมได้สั่งซื้อตัวหัวแปรงนะครับ อันนี้เป็นสั่งซื้อจากจีนนะครับ ราคา แปดสิบ บาทนะครับ ซึ่งก็จะได้ทั้งหมด นะครับ สี่หัวด้วยกันห้าหัวนะครับ รวมทั้งหัวจับนะครับนะ สำหรับหัวที่จะ จับเป็นตัวจับดอกสว่านนะครับ ดอกสว่านหรือดอก แปรงขัด นะครับอันนี้สามารถไปปรับใช้ได้ มีทั้งหมดด้วยกันสี่หัวนะครับก็จะนะครับสำหรับรูก็จะแตกต่างกันไปนะครับมีความใหญ่ ความเล็กใหญ่ต่างกันนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ กล้องโฟกัสนะ ความโตก็จะต่างกันนะซึ่งปรับเปลี่ยนได้ตามขนาดของดอกสว่านหรือดอกขัด นะครับ อันนี้ก็เพิ่งของเพิ่งมาเลยนะครับ โอเคครับอันนี้เป็น นะครับที่เพิ่งสั่งมานะครับ สำหรับดอกสว่านนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกสว่านประมาณ หนึ่งหุนได้นะครับนะ แต่ข้อสังเกตอีกอย่างที่เราใช้เครื่องเจียร์สายอ่อนตัวนี้คือ เวลาใส่ไปนะครับเวลาใส่ พยายามให้ดอกสว่านลงไปลึกๆนะครับถ้าดอกสว่านออกมายาวเกินไปเนี่ยมันจะมีลักษณะการเหวี่ยงไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับครับเดี๋ยวเราไป ลองประกอบกันดูนะครับ ครับแล้วก็ต่อหัว ตัวสำหรับ เชื่อมต่อกับมอเตอร์เข้าไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้ เขาจะมีน็อตล็อกมาให้นะครับมีน็อตล็อกมาให้ ตรงนี้เราก็ล็อกให้แน่นหน่อยนะครับ แน่นพอประมาณนะครับ โอเคครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับการ ใส่ตัวจับเชื่อมต่อระหว่างมอเตอร์กับ ตัวหัวจับนะครับ ขั้นต่อไปเราก็จะ มาเลือกขนาดนะครับขนาดของ ตัวหัวจับที่เราต้องการจะใช้นะครับก็ ใส่ไปในตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ มาการจับกับตัวนี้ เมื่อเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนี้เราก็สามารถที่จะเชื่อม ต่อกระแสไฟฟ้า นะครับ เดี๋ยวเรามาชมตอนต่อกระแสไฟสักครู่ครับ ครับตอนนี้เราก็เสียบไฟแล้วนะครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงตอนนี้หมุนแล้วครับ อันนี้เราสามารถที่จะไปใช้งานได้นะครับก็สามารถที่ใส่ดอก โทษทีครับสามารถที่จะใส่ดอกสว่านนะครับ อาจจะเป็น ดอกสำหรับหัวจับตัวนี้ดอกไม่ควรใหญ่เกินมากกว่าหนึ่งหุนนะครับนะครับแต่ ครึ่งหุนนี้ก็ยังได้เล็กเล็กกว่าหนึ่งหุนลงไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดใหญ่กว่าหนึ่งหุนนี่ อาจจะใส่ตัวหัวจับตัวนี้ไม่ได้นะครับนะแต่ที่สังเกตนะครับก็คือเวลาเราใส่ ใส่ไปแล้วนะครับ ถ้าสว่านมีความยาวไปอาจจะเกิดความไม่ ไม่เสถียรพอนะครับอาจจะต้องทำให้ดอกสว่าน สั้นลงหน่อยนะครับ ถ้าใส่ดอกสว่านยาวแบบนี้อาจจะเกิดการเหวี่ยงนะครับนะเพราะว่าหัวจับตัวนี้ ก้านสว่านลงไปจะลงไปได้ค่อนข้างตื้นนะครับเพราะฉะนั้นทางที่เกิดเราใช้ดอกสว่านควรจะตัดดอกสว่านออกหน่อยเพื่อให้ดอกสว่านสั้นลงนะครับ นะ ถ้าเราเห็นนะครับถ้าดอกสว่านยาวจะเห็นลักษณะคือดอกสว่านจะเหวี่ยงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูได้นะครับนะอาจจะไปใส่เป็นหัวแปรงขัดก็ได้แปรงขัดทองเหลืองเล็กๆนะครับไว้ขัดร่องกระเบื้องนะครับขัดตัวยาแนวกระเบื้องนะครับ หรือ จะใส่ไว้ขัดพวกสนิมพวกสนิม ตามร่องตามอะไรก็ได้นะครับคำสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ